วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเส้นทางของคนคนหนึ่งครับ ชื่อว่า Boris Cherny เขาเป็นวิศวกรที่เก่งมากๆ คนหนึ่งเลย จากการเป็น Principal Engineer ที่ Meta จนมาเป็นคนที่สร้าง Claude Code ที่ Anthropic เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากครับ มีบทเรียนอะไรที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ โอ้โห แค่เปิดมาด้วยประโยคนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ อย่าสร้างเพื่อโมเดลของวันนี้ แต่จงสร้างเพื่อโมเดลในอีก หก เดือนข้างหน้า มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของเขาที่มองไปข้างหน้าตลอดเวลา ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญในเส้นทางอาชีพของบอริสเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกในเส้นทางของเขากันเลยดีกว่า คือช่วงแรก ๆ ที่ทำงานอยู่ที่ Meta ครับ ซึ่งเป็นช่วงที่พลังของการเป็น generalist หรือคนที่ทำได้รอบด้านเนี่ย มันได้ฉายแววออกมาแบบสุด ๆ ย้อนกลับไปตอนนั้นนะครับ งานแรก ๆ ของเขาเลยก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Chats in Groups ครับ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นงานช้างเลยนะ เพราะมันคือการพยายามเชื่อม สอง องค์กรที่ใหญ่มาก ๆ อย่าง Messenger กับ Facebook Groups เข้าด้วยกัน คือเรื่องมันมีอยู่ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ย ทีมดันไม่มี user researcher ครับ หรือคนที่คอยวิจัยว่าผู้ใช้ชอบหรือไม่ชอบอะไร แล้วบอริสทำยังไงรู้ไหมครับ ง่ายๆเลย เขาเดินไปที่โรงอาหารตอนพักเที่ยงเลยครับ แล้วก็ไปคุยกับพนักงานในโรงอาหาร ขอให้เขาลองใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆดู แล้วก็นั่งดูเลยว่าพวกเขาติดตรงไหน ไม่เข้าใจตรงไหน นี่แหละครับคือตัวอย่างของการลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองจริง ๆ และนี่แหละครับ คือบทเรียนสำคัญข้อแรกที่เขาได้เรียนรู้เลย การเป็น generalist หรือการเป็นเป็ดที่ทำได้ทุกอย่างเนี่ย มันไม่ใช่จุดอ่อนเลยนะ แต่มันคือ super power ชัดๆ การที่เราเขียนโค้ดได้ เข้าใจดีไซน์ แล้วก็ยังลุกไปคุยกับผู้ใช้ได้ด้วยตัวเองเนี่ย เนี่ยแหละคือตัวขับเคลื่อนที่แท้จริงเลยครับ โอเค มาต่อกันที่เรื่องที่ สอง กันเลยครับ นี่คือหลักการที่สำคัญมากๆของบอริสเลยนะ ในการสร้างผลิตภัณฑ์ให้ประสบความสำเร็จ เคยสงสัยกันไหมครับว่า หลักการอะไรที่อยู่เบื้องหลังผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนอยากใช้ของที่เราสร้างขึ้นมา คำตอบของบอริสก็คือ สิ่งที่เรียกว่าอุปสงค์แฝง หรือ latent demand ครับ พูดง่ายๆก็คือ แทนที่จะไปสร้างอะไรใหม่ๆ ที่เราคิดว่าคนจะชอบ ให้เราไปดูว่าทุกวันนี้คนเขาพยายามจะทำอะไรกันอยู่แล้ว แต่ยังทำได้ไม่สะดวก แล้วเราก็แค่เข้าไปสร้างเครื่องมือที่ทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น แค่นั้นเอง ซึ่งมันก็ตรงกับคำพูดของเขาเป๊ะๆเลยครับ ที่ว่าเราไม่มีทางทำให้คนทำในสิ่งที่พวกเขายังไม่ได้ทำ คือเราไปบังคับให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้หรอกครับ แต่เราสามารถช่วยให้เขาทำสิ่งที่อยากทำอยู่แล้ว ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ มาดูตัวอย่างจริงจาก Facebook กันเลยดีกว่า Marketplace เนี่ยไม่ได้อยู่ๆก็คิดขึ้นมานะ แต่เขาเห็นว่า เฮ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโพสต์ในกลุ่มเนี่ย มันคือการซื้อขายของกันทั้งนั้นเลย เขาก็เลยสร้าง Marketplace ขึ้นมาซะเลย หรืออย่างฟีเจอร์ Dating ก็เหมือนกันครับ เกิดจากการที่เขาไปเจอว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการเข้าดูโปรไฟล์เนี่ย มาจากคนที่ไม่ใช่เพื่อนกัน แล้วก็เป็นเพศตรงข้าม เขาก็เลยรู้เลยว่า อ๋อ นี่มันมีอุปสงค์แฝงอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปกันต่อที่บทที่ สาม ครับ พลังของ side quests หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ภารกิจเสริมนั่นเองครับ ซึ่งมันสำคัญต่อการเติบโตมาก ๆ เลย เรื่องนี้ต้องเล่าเลยครับ คือตัวบอริสเองเนี่ยเขาหงุดหงิดกับเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อ Redux มาก มันซับซ้อนเกินไป เขาก็เลย เอาสร้างเองซะเลย ทำตัวที่มันง่ายกว่าขึ้นมาใช้เองก่อน พอมัน work เขาก็เลยลองเอาไปให้คนอื่นใช้ดู ปรากฏว่า เฮ้ย คนอื่นก็เจอปัญหาเดียวกันนี่หว่า จากนั้นเขาก็เลยเดินสายจัด Tech Talk ภายในบริษัทเป็น สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งเลยครับ เพื่อโปรโมทเครื่องมือของเขา เห็นไหมครับ ไอ้โปรเจกต์นอกเวลางานแบบนี้แหละ ที่เขาเรียกว่า side quest มันคือการที่เราเห็นปัญหา แล้วก็ลงมือสร้างทางแก้ด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่แสดงถึงความกระตือรือร้น และความอยากรู้อยากเห็น และนี่ก็เป็นคุณสมบัติที่เขามองหาเลยนะ เวลาจะจ้างใครสักคน โอเค ชีวิตการทำงานมันไม่ได้สวยหรูตลอดไปใช่ไหมครับ มาถึงดราม่ากันบ้างดีกว่า ว่าถ้าต้องทำงานกับทีมที่มีวัฒนธรรมองค์กรต่างกันสุดขั้วเนี่ย มันจะวุ่นวายขนาดไหน คือเขาบรรยายประสบการณ์ครั้งนั้นไว้ว่าคำว่ายากมันน้อยเกินไป มันคือฝันร้ายชัดๆ โห มันต้องขนาดไหนกันเนี่ย ถึงใช้คำว่าฝันร้ายเลย ปัญหามันคือการที่เขาต้องทำงานเชื่อมระหว่าง สอง ทีมใหญ่ คือทีม Facebook App กับทีม Messenger ซึ่งมีวัฒนธรรมต่างกันคนละขั้วเลยครับ ฝั่ง Facebook App เนี่ย ค่านิยมคือ ship fast คือเร็วเข้าไว้ เป้าหมายคือจำนวนผู้ใช้งานรายวัน ส่วนฝั่ง Messenger เนี่ย ค่านิยมคือ reliability หรือความเสถียรต้องช้าแต่ชัวร์เป้าหมายคือเวลา uptime ของระบบต้องดีที่สุด คือมันไปกันคนละทางเลยครับ แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไร มันก็คือต้องหาเป้าหมายที่win-win ทั้งคู่ให้เจอครับ คือต้องเป็นเป้าหมายที่ถ้าทำสำเร็จแล้ว ทั้งสองทีมจะรู้สึกว่าเป็นชัยชนะของตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีทีมใดทีมหนึ่งต้องยอมเสียสละ และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขาครับ การย้ายไป Anthropic และสร้างสิ่งที่เรียกว่า Claude Code ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเกมไปเลย พอมาอยู่ที่ Anthropic เนี่ย โจทย์มันเปลี่ยนไปเลยครับ มันไม่ใช่การทำ Auto Complete เท่ๆแล้ว แต่มันคือการคิดใหม่เลยว่า เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเขียนโค้ดในระดับที่ลึกซึ้งกว่านั้นได้ยังไง เป็นการสร้างเครื่องมือสำหรับอนาคตอย่างแท้จริง แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลย ดูตัวเลขนี้ครับ Claude Code เนี่ยช่วยเพิ่ม productivity ของวิศวกรที่นั่นพุ่งขึ้นไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ยังครับ ยังไม่หมด ที่พีคกว่านั้นคือ โปรเจกต์ที่เมื่อก่อนต้องใช้วิศวกร ยี่สิบถึงสามสิบ คน ตอนนี้เหรอครับ เหลือแค่หนึ่งใน สี่ เท่านั้นเอง โอ้โห มันเปลี่ยนวิธีการทำงานไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เอาล่ะครับ เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้ว จากเรื่องราวทั้งหมดของ Boris Cherny มีคำแนะนำหนึ่งของเขาที่ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือที่เรียกว่า imposter syndrome นะครับ เขาบอกว่าไม่มีใครรู้จริง ๆ หรอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ เราทุกคนก็แค่พยายามหาทางไปต่อ มันเป็นคำพูดที่จริงมาก ๆ เลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ตัวคนเดียว สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ค่ะ ในโลกที่ เอ ไอ มันกำลังจะมาทำงานยาก ๆ อย่างการเขียนโค้ดแทนเรามากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วไอ้ skill ที่แพงที่สุดของวิศวกรในอนาคตเนี่ย มันจะกลายเป็นแค่สามัญสำนึกธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ